สวัสดีครับผมดร.อุ๋งจากช่องเสนาพาม่วน เนื้อข่าวสารของเวิร์นเว็บเซนาฟอร์ยูเนต วันนี้เรามารีวิวสวนอาหารบ้านโฮมแอนด์รีสอร์ทนะครับสวนอาหารระดับ high class นะครับ เรา world class world class นะครับไม่แล้วเราเราโม้ให้กันฟังหรือเปล่าแต่อยากให้ แฟนคลับได้มาเยี่ยมชมวันนี้เป็นค่ำคืนของวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ดูบรรยากาศโดยทั่วไปของเราครับ เราไปดูที่ในส่วนของ หน้าน้ำตกเราเลยครับ เป็นไงครับบรรยากาศบรรยากาศ ของค่ำคืนวันนี้นะครับ หมอก ไอซ์ไดซ์ ได้หรือเปล่า <laughs> นะครับนั่นคือสิ่งที่เราอยากจะนำเสนอ นะครับ อีกไม่นานครับโฟกซองเราก็จะเล่น นะครับ ก็มาฟังเพลง แบบ ที่เรายินตอนนี้นะครับว่า บรรยากาศเราจะเป็นยังไงนะครับในส่วนของค่ำคืน อยากให้แฟนคลับมา เยี่ยมชม มาลองใช้บริการกันที่นี่นะครับ ในส่วนของ บรรยากาศทั่วไปครับ แล้วเราผมจะพาไปดูในส่วนของ เอ่อตู้โชว์ครับ นี่คือบรรยากาศ ในส่วนของตู้โชว์เล็กๆนะครับอีกแค่แค่มุมเดียวนะครับนะครับเรามีแบบบรรยากาศคลาสสิกหรือวินเทจแบบนี้อีกหลายจุดนะครับ ดูครับ ถ้าอยู่บ้านเรามันโคตรรกนะครับถ้าอยู่นี่ดูดีนะครับ <laughs> นะครับ เดี๋ยวเชิญด้านนี้นิดนึงครับผม บรรยากาศเก่าๆนะครับนี่คือขุมทรัพย์บริการ นะครับ ในส่วนของการเริ่มต้น ของผู้บริหารเรานะครับ คนที่มาเยี่ยมเราก็มีหลายท่านด้วยกันนะครับ นี่นี่ รู้จักไหมครับคนนี้คือใคร รู้จักไหมครับคนนี้คือใคร เออนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ สวนอาหารบ้านโฮมแอนด์รีสอร์ทและดร.อุ๋งด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ